สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานเดินทางมาหอดจอดถึงแล้วเอาหาที่จอดก่อนเดี๋ยว พิกัดเพิ่นเสียตั้งใส่ไปใส่ ฮะ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวต้องถามเจ้าภาพเพิ่นก่อน จ้าสวัสดีว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไปใส่มาใส่เลยพอค่อยบัดนี้
เดี๋ยวบอกคือว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้ง เฉียงเนี่ย พื้นที่มันกินหลายพื้นที่กว้างขนาด
เสียงแบบไหนพอ
สมมุติว่าครับ สมมติว่าถ้าให้คนเบิ่งอยู่ด้านเนี่ย
หันมาทางนี้สันติ
เนี่ย โมเมนต์หันตรงเนี่ย
ฮะ
โมเมนต์หันตรงเนี่ย
นี่แหละค่ะลักษณะนะคะ
สมมติสมมติว่าอย่างไงเฉียง
เออ ปิดปิดปิดประตูโค้งนี่
ก็ได้ปิดค่ะ
บ่ได้ปิดอ่ะต้องต้องมีต้องมีทางเข้าได้
มันมัน
ผมบ่ได้
มันเตรียมพอดีเวทีเตรียมเลย
ก็จะปิดแล้วครับ
ไปทั้งไหนก็เตรียม
เสียงกระเตรียมอยู่ค่ะ
เตรียมก็เตรียมเสียงก็เตรียมหน้าตรงก็เตรียม เตรียมคือเก่า
บ่เอาเต็มแบบเลยสมมติ
ตัวเวทีมันเตรียม ครับ
เราเกิดที่ค่าสมมติว่าหันหน้าออกพี่เด้
หันหน้าก็ก็เตรียมนี่คือเก่าครับ
โอ้เต็มนี่แต่ว่าเต็มนี่ไว้ไว้แต่คนเมือง
แมนกับ ได้แมนครับ ร้านค้าตัวนี้ก็ต้องออกหมดแหละ
เอาเอาเอาที่ว่า
เออ
ถ้าแบบนี้นะคะมีคนยางเข่าได้บ่ประตูน่ะ
อ่า
ช่องคนยางเข่าได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
มันเต็มไม่มีเวทีพวกหนูมันเต็มเดินนี่เลย
สี่สิบเมตรบ่แม่นเลยค่ะ
ครับผม
มันมันไกลสี่สิบเลยค่ะไปเก้า
เอามุมใดมุมใดบ่มุมใด
มาค่ะมามายางเก้าก็มีที่ค่ะ
คือด้านหลังเนี่ยอัดให้ผมเละมันบ่
ตอนแรกที่แรกว่าจะให้ตั้งเวทีจากมุมพุ่นเนี่ย
ครับกินพื้นที่สิพี่
มันบ่
กินครับผมเสียพื้นที่ เสียพื้นที่ที่ซื้อ
เรา
คือขึ้นมามาทางนี้นะมาได้อยู่แต่ว่าร้านค้าแถวนี้ต้องออกเหมือน ตั้งหันหลังใส่ใส่ประตูโค้งแล้วแต่ว่าคนเขาซองนี่ล่ะ ได้อยู่เวทีผมชิดมามุมนี่คนเขามุมนี่เลยใส่
ถ้าแบบนี้เด้ค่ะ ถ้าแบบนี้เด้ แบบนี้เด้
อย่าเฉียงพี่ตรงเลย มีอย่างเดียวคือตรง
อ่าที่แรกหนูที่แรกที่หนูคุยว่าคือบ่ตั้งคืออีสานนครศรี
ครับ เฉียงกับเสียถิ่มซื่อ แบบไหน
แต่ว่าบ่ได้แมันบ่หรอกค่ะตอนนั้นน่ะว่าตู้ลำโพงบ่ได้เกรียงไกรบอกหนูอ่ะ อ่ายืนยันว่าตู้ลำโพงบ่ได้ตอนนั้นน่ะเอาคือบ่ได้อ้ายกลับไปพูดได้ยัง
เขาตั้งแบบไหนเขาตั้งแบบไหน
อีสานนครศรีไปนั่นก็ตั้งปิดประตูตัวนี้
ครับ
หันหน้าเข้า
เออนั่นแหละ
แต่ว่าตอนนั้นหนูถามก็บอกว่าบ่ได้เกรียงไกรบอกว่าบ่ได้
มันทำไม
ผมก็บ่รู้เหตุผล
ตะเวนตกติ ตะเวนตกที่ไหน
ว่าตู้ลำโพงบ่ได้
แต่เป็นตัวอยู่พี่ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกันของผมไม่ได้เกี่ยวเลย ไม่ได้เกี่ยวไปได้ คือหันหลังใส่ประตูใหญ่นี่แหละ ของผมทางได้ว่าขาดก็อยู่กับผมคือเก่า
ถามว่าจัดการร้านค้าน่ะตั้งที่ใดหนูก็ต้องได้จัดการใหม่
นะ แมน
มันเกิดปัญหาใหญ่กับหนูแน่นอน
ครับ
คนที่จัดร้านค้า ในตอนนี้นะ เพราะว่าตอนแรก
ยังว่ารถรถบัสเขาอ้อมนี่ได้วะ ได้วะรถบัสจอดอ้อมนี่ได้วะ ก็สิรถรถชุดคือเก่า รถชุดรถพอบคือเก่าแต่ว่ามันออกไปพุ่นใดบ่ ถ้าไม่ได้ก็คือยืนบนถนนใหญ่ ยืนบนถนนหลวง
รู้ครับพ่อ
ก็สิได้รบกวนรบกวนร้านเขาออกเราบัดที่นี่ครับแม่มันเนี่ย ตั้งเต็มหมดแล้วที่บัดเนี่ย เฮ็ดจะได้ละเฮา
ตั้งไว้นี่ละละ นี่นะเวลาเนี่ย
ตั้งไปตรงๆแล้วเจอร้านเขาเต็มๆแล้วเขาจะได้ง่ายออกไปอยู่ทั้งข้างบ่ละบัดเนี่ย
เอาฟังดีสิจ้า
แม่นไปทั้งพี่หันไปพุ่น
พ่อเอาฟังพูด ข้างนอกเอ็กสี่คัน
ฮะ
บ้านเขาจอดข้างข้างสี่คัน
เพิ่นก็บ่ได้ว่าได้ล่ะ
บ่ตอนตอนออกปุ๊บไปสีมุมเมืองมูจอดไปสายเด้เพราะว่าสีมุมเมืองไกลเด้ กว่าสิตั้งพิธีลือออก จอดข้างข้างสี่คัน
เดี๋ยวเคลียร์ทางนี้ก่อนว่า รถบัสจอดถนนใหญ่เดี๋ยวเพราะมันสิ
ผมจอดที่เรา
ฮะ เดี๋ยวเคลียร์ เจ้าภาพกันว่ามันจอดถนนใหญ่แต่ว่าถนนใหญ่คืออยู่ถนนใหญ่เลย
ค่อยๆอันนี้ว่าเขาจะตามจุดเลยมากกว่า
กวางบ่พี่รถไอ้ รถบัสจอดถนนใหญ่ได้บ่
เดี๋ยววัน หนูขอ ขอเคลียร์แป๊บนึงค่ะพี่เดี๋ยวหนูบอกนะคะ
อ่า จ้ะ
เดี๋ยวหนูแจ้งว่าร้านค้าในส่วนผมมันจะได้บ่ จะมีคนงานเพลง
ศิลปินแมนบ่ กูไม่ได้ยืนบนเวทีกูเจ้าได้
ผู้ใดว่า
เสาคุ้มเซิงแล้ว
เศร้าแล้ว
เจ้าหรอบอก
ขาขาคอพอดี
สั่ง สั่งเขาสั่งเลย
ศิลปินขา
สั่งเลยตัดออกให้หมด
ศิลปินขาเข้าพอดี
ขาคอพอดี
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามโต
เดี๋ยวเรีย
เนี่ยเขาคือมวนแท้ เนี่ยเขาคือมวนแท้
<laughs> กันมาตั้งทั้งนี้ผลกระทบทั้งพี่บัดหลายกว่าครับ ทั้งนี้รถออกได้ไหมออกได้แล้วไปจอดไหนจอดลาน จะมีลานจอดทางนี้ เวที นี่ถ้ามันบ่มีร้านค้าอยู่แถวนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องอยู่นี่มันร้านค้าหลายเรา ที่เราถ้าเขาตัดสินใจง่ายก็คือ มันร้านค้ามันวนอยู่ซุหม่องบัดนี้เนาะ บ่มีแต่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยแต่ว่า บ่มีทั้งหน้าทั้งหลังมันก็ต้อง ใส่วนเข้าพื้นที่หม่องตรงนี้ครับงั้นเพิ่นบอกว่างานฟรีต่างหากได้งานมื้อนี้ เอาหลบเข้ามุมก่อน คันบ่มีร้านค้าอยู่ทางนี้มันก็บ่มีปัญหาครับ โอเคคือกันมาเอาร้านค้าคือหลายแท้ซะดิ เพิ่นจัดร้านค้าเพิ่นไปจังไดคือ ร้านค้าจังไดจังอยู่อ้อมมันวนอยู่เลย สามของเธออยู่คันใดคันหัวเหลืองบ่ คันหัวเหลืองสิออกไปซ่อมเด้ คันหัวเหลืองจะออกไปซ่อม ร้านค้าเพิ่นจะหาหม่องลงพ่อเพิ่นคือกันบัดนี้ บ่แม่นบ่แคบเด้ที่วัดกว้างเด้แต่ว่าร้านค้าอยู่สุทางมาเนี่ย
เออแม่นแม่นแม่นที่จริงมันตรงนี้เนาะ
แม่นค่ะที่หันหน้าไปทางพี่นั่นนะครับเออ
ออกไปเลยเนาะ
พุ่นรถหมอลำรถหยังเข้าไปอยู่ในโซนพุ่นนังสิได้หลาย
บอกไปเลยดิ
ฮะ อันนี้ก็ทางนี้ก็เลือกบ่ได้เราทางพี่หลายบัดนี้วันนี้ร้านร้านอยู่หลังห้านเฮามันจังร้านบักใหญ่บัดนี้ เดี๋ยวรถรถบัสจะเฝ้าเตียงเกียงหางแถวรถซุมเฮาได้เข้าไปพุ่น เฮาบ่มีหม่องไปได้ดิ โอ้ยครับผม
นี่น่ะ
นี่ตีไอ้รถบัสมาส่งกันดิ
มาส่งไอ้ของแม่ต้อมแม่ต้อม
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เกยเล่ากับเขามาส่งแล้วพี่น้องครับ แม่เท่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ มามาหลายคักหลายเนี่ยเถอะภาษาสองปากหนึ่งพี่น้องเลย เอื้อยส่งมาให้ เอาคลิปนี้ไปสมีสกอนพี่น้องครับพอกันไหมคลิปหน้าไม่ยังไรแนวกินเนาะ เอื้อยเล่ามาส่ง เอื้อยต้อม เอื้อยต้อม แม่นแต่ว่าเราบ่ได้อยู่เราเป็นอะไร บ่ตายแล้วเฮา ตายแล้ว เอาคลิปนี้ไปสมีสกอนพี่น้องก็เดี๋ยวบอกกันไว้คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง